ล่าสุดค่ะทางด้านของ SET In Trend ลงทุนทันเทรนด์นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดหลักทรัพย์ที่จะพัฒนาในเรื่องของโอกาสการลงทุนค่ะ SET In Trend ลงทุนทันเทรนด์มองโอกาสกับ สี่ เทรนด์ สี่ สัปดาห์นะคะ โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยชวนผู้ลงทุนและผู้สนใจร่วมเกาะติดเทรนด์ลงทุนใน SET In Trend ลงทุนทันเทรนด์มองโอกาสกับ สี่ เทรนด์ สี่ สัปดาห์ ทุกวันเสาร์ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา ตลอดเดือนกรกฎาคมที่แฟนเพจ Facebook นะคะ Set Thailand นะคะ เป็น Facebook Live โดยสัปดาห์แรกค่ะ สาม กรกฎาคมจะพบกับหัวข้อมองเทรนด์โลกรอ Reopening ชวนวิเคราะห์เทรนด์สร้างโอกาสเมื่อทั้งโลกรอเปิดเมือง สัปดาห์ที่ สอง วันที่ สิบ กรกฎาคมค่ะ Stock in Trend เจาะธีมหุ้นที่น่าสนใจหลังวิกฤต ในสัปดาห์ที่ สาม วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ Mutual Fund in Trend จับทิศกองทุนรวมธีมไหนน่าลงทุน สัปดาห์สุดท้ายค่ะ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ กับการจัดพอร์ตลงทุนครึ่งปีหลัง จัดพอร์ตยังไงหลังคลายล็อกดาวน์ โดยครั้งที่หนึ่งนะคะ วันเสาร์ที่ สาม กรกฎาคมนี้มองเทรนด์โลกรอ Reopening สัปดาห์แรกนะคะ สาม กรกฎาคมพบกับหัวข้อมองเทรนด์โลกรอ Reopening ชวนวิเคราะห์เทรนด์สร้างโอกาสเมื่อทั้งโลกรอเปิดเมือง มีหัวข้อนะคะ Investment Post Pandemic กับดร.กอบศักดิ์ภูตระกูล รองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน วิเคราะห์เทรนด์ลงทุนทั่วโลกกับคุณประกิตสิริวัฒนเกต กรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partner จำกัด คุณรับมือโลกเปลี่ยนแปลงกับคุณสรพลวีระเมธีกุล ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ บมจ.หลักทรัพย์กสิกรไทย ติดตามได้ทุกวันเสาร์นะคะ ตลอดเดือนกรกฎาคม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกานะคะ ชมสดออนไลน์ไลฟ์ผ่าน Facebook Set Thailand ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของ Set Thailand ค่ะ
ถือว่าจัดเต็มมาต่อเนื่องตลอดทั้งเดือน สี่ สัปดาห์เลย เราจะได้มารู้เทรนด์กันหน่อยว่าเดี๋ยวในครึ่งปีหลังต่อจากนี้จะต้องปรับพอร์ตอย่างไรมีอะไรเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนกันบ้าง
ค่ะ